สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะ คือวันอังคารค่ะ สี่ทุ่ม เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคนเช่นเคยเลยนะคะ คุณแพน ณทิประดา และดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
มาติดตามเรื่องราวข่าวสารเศรษฐกิจรอบโลกกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ฟากฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะ ถ้าหากว่าเราดูตอนนี้ค่ะ ทางด้านของสหรัฐอเมริกาเองพยายามที่จะก้าวขึ้นมานะคะ เป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยี ก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้นำในการคิดค้นนวัตกรรมอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่า supply chain โดยส่วนใหญ่ที่สหรัฐนั้นจะมีค่อนข้างน้อย ดังนั้นค่ะ ล่าสุดทางด้านของสหรัฐอเมริกาเองก็พยายามที่จะทุ่มทุนจำนวนมหาศาลเพื่ออุดหนุนบริษัทเทคโนโลยีเข้ามาผลิตชิปในบ้านเขานะคะ ล่าสุดก็เป็นทางด้านของ TSMC เนี่ยแหละค่ะ ที่ได้รับการสนับสนุน โดยคณะบริหารภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐ ให้เงินอุดหนุนสูงถึง หกจุดหก พันล้านดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ สองจุดสี่สอง แสนล้านบาทนะคะ ที่อัตราแลกเปลี่ยน สามสิบหกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ เงินกู้เพิ่มเติมอีกประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทย หนึ่งจุดแปดสี่ แสนล้านบาท ให้แก่ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์เมนูแฟคเจอริงคอมพานีหรือว่า TSMC ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของไต้หวัน และเป็นผู้ผลิตชิปให้กับ Apple Incorporated และ Nvidia Corp ด้วย โดยเป็นการพยายามนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนให้มีการเดินหน้า การผลิตเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ที่ล้ำสมัยที่สุดในสหรัฐ อุดช่องโหว่เรื่องของ supply chain ในประเทศค่ะ หลังช่วงที่ผ่านมาเซมิคอนดักเตอร์ถูกผลิตในต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการคิดค้นในสหรัฐอเมริกาก็ตาม ดังนั้นจึงมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ผลิตในสหรัฐค่ะ เงินอุดหนุนก้อนนี้นะคะ เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยชิปและวิทยาศาสตร์หรือว่า Chip and Science Act ที่จะช่วยสนับสนุนการก่อสร้างฮับสำคัญแห่งแรกในสหรัฐนะคะ โดยฮับดังกล่าวเนี่ยจะตั้งอยู่ที่เมืองฟินิกซ์ในรัฐแอริโซนา สำนักข่าว The New York Times ระบุบอกว่าเดิมทีเนี่ย TSMC วางแผนสร้างโรงงานสองแห่งในฮับดังกล่าว และจะใช้เงินอุดหนุนบางส่วนไปสร้างโรงงานแห่งที่สามในเมืองฟินิกซ์นะคะ แต่พอได้งบประมาณที่เพิ่มเข้ามา TSMC จึงได้มีการประกาศการลงทุนเพิ่มเติมค่ะ จาก สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นเป็น หกจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือได้ว่าเงินอุดหนุนในครั้งนี้มากเป็นอันดับที่สอง หลังจากก่อนหน้านี้ได้เคยให้เงินอุดหนุนกับ Intel บริษัทผลิตชิปรายใหญ่นะคะ จำนวนสูงถึง แปดจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และให้เงินกู้เพิ่มเติมอีก หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐมาแล้วค่ะ
จากสหรัฐนะคะไปต่อกันที่ญี่ปุ่นค่ะ สิ่งที่ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิด คือเรื่องของค่าเงินเยนนั่นเองนะคะ หลังจากที่ค่าเงินเยนนั้นอ่อนค่าหรือว่าร่วงลงไปใกล้สู่จุดต่ำสุดในรอบ สามสิบ กว่าปีนะคะ ทางการญี่ปุ่นเองก็ยืนยันค่ะว่าพร้อมกับจะรับมือว่าพร้อมจะรับมือกับเรื่องนี้ค่ะ โดยทางนายชุนอิจิซูซูกิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังญี่ปุ่นนะคะ ได้เปิดเผยค่ะบอกว่าญี่ปุ่นนั้นกำลังจับตาความเคลื่อนไหวของตลาดปริวรรตเงินตราอย่างเร่งด่วนค่ะ แล้วก็จะไม่ตัดทางเลือกใดๆนะคะ ในการตอบสนองอย่างเหมาะสมต่อความผันผวนที่มากเกินไป ขณะที่ตัวเงินเยนเองก็อ่อนค่าลงไปนะคะ สู่ระดับเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบกว่า สามสิบ ปีเลยค่ะโดยทางนายซูซูกินะคะกล่าวว่าความเคลื่อนไหวของสกุลเงินนั้นควรมีความมั่นคงและสะท้อนถึงพื้นฐานทางเศรษฐกิจ และนักข่าวก็ถามนะคะว่าหากเงินเยนนั้นอ่อนค่าไปกว่าระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนั้น ถือว่าผันผวนเกินไปหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้นายซูซูกิก็ตอบมานะคะว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้ประเมินการซื้อขายสกุลเงินเยนในระดับที่เฉพาะเจาะจงว่าดีหรือแย่ โดยบอกนะคะว่าความผันผวนมากเกินไปเป็นสิ่งไม่พึงประสงค์ เราจะจับตาดูความเป็นไปของตลาดสกุลเงินอย่างใกล้ชิดด้วยความเร่งด่วน และจะตอบสนองอย่างเหมาะสมโดยพิจารณาทุกทางเลือกค่ะ ซึ่งทางสำนักข่าวเกียวโดนะคะรายงานบอกว่าเงินเยนนั้นยังคงอ่อนค่าค่ะ แม้ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เงินเยนอ่อนค่าลงไป ก็คือส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระหว่างญี่ปุ่นและสหรัฐยังคงปรับตัวกว้าง โดยมีสาเหตุมาจากการที่ บี โอ เจ นั้นยังคงดำเนินนโยบายการเงินสวนทางกับธนาคารกลางสหรัฐที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบเชิงรุกในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเพื่อสกัดเงินเฟ้อค่ะ
จากญี่ปุ่นนะคะในการดูแลค่าเงินเยนนะคะไปดูที่อิสราเอลกันบ้าง อันนี้ก็มีการออกมาตรการในการดูแลค่าเงินเชเกลด้วยเช่นเดียวกันละค่ะ หลังจากที่ผ่านมาประสบปัญหานะคะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นจากงบกลาโหมในการทำสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสค่ะโดยล่าสุดนะคะทางด้านของกระทรวงการคลังอิสราเอลเปิดเผยว่าค่าใช้จ่ายของรัฐบาลอิสราเอลในการทำสงครามกับฮามาสนั้นพุ่งขึ้นแตะระดับ ห้าจุดสองห้า หมื่นล้านเชเกลหรือประมาณ หนึ่งจุดสี่สอง หมื่นล้านดอลลาร์ ณ สิ้นเดือนมีนาคมค่ะ ส่งผลทำให้รัฐบาลอิสราเอลนั้นเผชิญกับภาวะขาดดุลงบประมาณในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา สูงถึง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสาม แสนล้านเชเกล หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เมื่อเทียบกับช่วงของสิ้นสุดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อยู่เพียงแค่ ห้า จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้น ในช่วงระยะเวลาข้ามเดือนมาอัตราการปรับตัวสูงขึ้นนั้นเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะมากนะคะ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าทำให้ทางด้านของธนาคารกลางอิสราเอลนั้นตัดสินใจในการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ค่ะ เป็นครั้งที่สองต่อเนื่องแล้วถึงแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ที่ระดับเพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีก็ตาม เนื่องจากต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ และก็มุ่งเป้าในการดูแลเสถียรภาพค่าเงินเชเกลด้วย ซึ่งล่าสุดอิสราเอลนั้นมีการประกาศความพร้อมในการบุกเมืองราฟาหลังเจรจาหยุดยิงไม่คืบหน้าค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะจับตาสถานการณ์หยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานค่ะว่าทางด้านของคุณอารีบารากาเจ้าหน้าที่อาวุโสของกลุ่มฮามาสเปิดเผยว่ากลุ่มฮามาสนั้นปฏิเสธข้อเสนอหยุดยิงของอิสราเอลที่ไปเจรจาที่อียิปต์นะคะทำให้ทางด้านของอิสราเอลเองนั้นระบุบอกว่าพร้อมที่จะเดินหน้าในการที่จะบุกเมืองราฟาต่อไปค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์กันบ้างนะคะ เป็นหนึ่งในกระแสที่มาแรงที่สุดสำหรับยุคนี้ แล้วก็มีความคาดหวังว่าจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกใบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดอีกหนึ่งมุมมองน่าสนใจค่ะ จากทาง เจ พี Morgan Chase and Co นะคะ ที่ระบุว่า เอ ไอ นั้นจะส่งผลกระทบอย่างไม่ธรรมดาต่อสังคมโลกนี้ค่ะโดยทางนายเจมี่ไดมอนด์นะคะ ประธานเจ้าที่บริหารของธนาคาร เจ พี Morgan Chase ค่ะ เปิดเผยว่าตัวเขานะคะเชื่อว่าปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นั้นจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อสังคมค่ะ โดยใช้คำว่าเราเชื่ออย่างยิ่งว่าผลกระทบที่ตามมานั้นจะไม่ธรรมดา โดยประเด็น เอ ไอ นะคะ ถือเป็นหัวข้อแรกในจดหมายประจำปีที่ส่งถึงบรรดาผู้ถือหุ้น เพื่ออัปเดตปัญหาที่ เจ พี Morgan Chase กำลังเผชิญอยู่ นอกเหนือจากเรื่องความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ การเข้าซื้อกิจการในช่วงที่ผ่านมา และประเด็นด้านกฎระเบียบ ซึ่ง เจ พี Morgan Chase นะคะ เป็นธนาคารรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐค่ะ เมื่อพิจารณาจากสินทรัพย์ สำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ค่ะ รายงานบอกว่าจดหมายของนายเดมอน ซึ่งมีผู้อ่านกันอย่างแพร่หลายในแวดวงธุรกิจ เนื่องจากตัวเขาเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการเงิน ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนั้น ครอบคลุมหัวข้อที่หลากหลายนะคะ อีกทั้ง ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan ก็ยังระบุด้วยว่าตัวเขามีความกังวลอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อ แล้วก็ย้ำเตือนนะคะว่าโลกอาจเข้าสู่ยุคภูมิรัฐศาสตร์ที่ล่อแหลมที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเลยค่ะ แล้วก็มีการเตือนนะคะถึงแรงกดดันเงินเฟ้อแบบต่อเนื่องจากผลพวงของการขาดดุลงบประมาณและการขัดแย้งทางทหารรวมกับปัจจัยอื่นๆอาจทำให้ในช่วงไม่อีกกี่ปีข้างหน้านี้นะคะอาจได้เห็นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐปรับขึ้นสู่ระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่านั้นเลยค่ะ
เป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตานะคะ ถึงขนาดที่อีลอน มัสก์เองระบุบอกว่า เอ ไอ กำลังจะฉลาดมากกว่ามนุษย์ที่ฉลาดที่สุดในโลกภายในปีหน้าแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาลงทุนกับหุ้นไทยกันต่อค่ะ วันนี้ปรับตัวได้อย่างร้อนแรง มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจกันบ้าง ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ช่วงนี้มาดูทิศทางการลงทุนกันบ้างค่ะ ตอนนี้ก็จะเห็นหลายบริษัทจดทะเบียนนะคะ เริ่มประกาศผลประกอบการในไตรมาสแรกออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมาคัดหุ้นกันค่ะว่าตัวไหนน่าสนใจน่าจะมีกำไรเด่นนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เองเนี่ยนะครับตลาดหุ้นไทยเองก็รับอานิสงส์เชิงบวกจากปัจจัยภายในเป็นหลักเลยนะครับก็คือมาตรการกระตุ้นต่างๆทางภาครัฐโดยเฉพาะนะครับก็คือมาตรการกระตุ้นด้านอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งน่าจะที่ประชุมคอรอมอเนี่ยเมื่อสักครู่ที่มีข่าวเป็นฟีดข่าวออกมาเนี่ยก็คือไฟเขียวแล้วนะครับตามที่กระทรวงการกระทรวงการคลังนำเสนอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรารอรายละเอียดอยู่นะครับว่าจะเป็นไปตามข่าวที่ออกมาไหมนะครับซึ่งถ้าเป็นไปตามข่าวที่ออกมาเนี่ยก็น่าจะว่าเป็นโซนที่ถือว่าเป็นบวกกับตลาดหุ้นแล้วก็เป็นบวกกับ
ค่ะ
sentiment บวกกับหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เลยทำให้เป็นกลุ่มหนึ่งที่นำตลาดขึ้นมาเช้าวันนี้นะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้ปริมาณการซื้อขายเช้าวันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างหนาแน่นกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าดีกว่าที่คิดนะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงใกล้วันหยุดสงกรานต์ก็ตามนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยวอลุ่มการซื้อขายจะค่อนข้างเบาบางนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยแรกที่หนุนตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยหนุนที่สองนะครับจะสังเกตนะครับนอกเหนือจากหุ้นในกลุ่มที่เป็นลักษณะของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมเชื่อว่านะครับตอนนี้ก็จะมีหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่นำตลาดขึ้นมาเหมือนกันก็คือหุ้นในกลุ่ม ท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับกลุ่มท่องเที่ยวนะครับกลุ่มท่องเที่ยวแล้วก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มค้าปลีกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีสองส่วนด้วยกันนะครับท่องเที่ยวก็คงจะเป็นในเรื่องของช่วงเข้าสู่ช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับการท่องเที่ยวตอนนี้ทุกคนก็จับตาดูจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับว่าจะมีการเติบโตดีกว่าที่คิดได้ไหมในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับสองนะครับก็คือมาตรการ
ค่ะ ค่ะ
Digital Wallet
ค่ะ
นะครับหลังจากที่ประชุมคอรอมอคุยกันจบแล้วออกมาเนี่ยนะครับทางท่านนายกก็มีการเปิดเผยนะครับในเรื่องของ Digital Wallet ว่าวันพรุ่งนี้พร้อมแถลง นะครับวันพรุ่งนี้พร้อมแถลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ช่วยหนุนหุ้นในกลุ่มที่เป็นลักษณะของการค้าปลีกค้าส่งแล้วก็รวมไปถึงหุ้นที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับเช่นสินค้าหมวดอาหารหมวดเครื่องดื่มหมวดสินค้าใช้ทั่วไปจุกจิกทั่วไปนะครับอย่างหุ้น
ค่ะ ค่ะ
นีโอเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาตรการ Digital Wallet ออกมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ก็คงจะมีการซื้อของกันนะฮะค่อนข้างเยอะกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ที่ช่วยหนุนตลาดขึ้นมาเข้ามาที่ธีมหลักวันนี้ที่จะคุยกันก็คือเรื่องของตัวผลประกอบการแนวโน้มนะครับ
ค่ะ
ก็กลุ่มแรกเลยเนี่ยที่ผมมองว่าน่าจะไปได้ดีเนี่ยนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้เขาพูดกันละก็คือเรื่องของต้นทุนพลังงาน นะครับก็คงจะไปที่หุ้นในกลุ่มพลังงานและปิโตรเคมี
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเห็นภาพของการฟื้นตัวหลังจากที่ไตรมาสที่สี่ส่วนใหญ่ขาดทุนสต็อกกัน นะครับแล้วก็มีผลขาดทุนกันค่อนข้างหนักนะเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีเนี่ยน่าจะเห็นการฟื้นตัวขึ้นมาทั้งกลุ่มเลยแล้วกันนะครับต้องบอกว่ายกแผงเลยนะครับโดยหุ้น
ค่ะ ค่ะ
top pick ของเราเนี่ยก็คงจะไปดูที่ตัว ท็อปหรือไทยออยล์นะครับแล้วก็ตัว บี เอช อาร์ ซี หรือ เอสโซ เดิมนะครับแล้วก็ไปดูที่ตัว
ค่ะ
พี ที ที จี ซี นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นเรียกว่าได้ทั้งส่วนของโรงกลั่นด้วยแล้วก็ส่วนของปิโตรเคมีด้วยเพราะว่าของของเขาเป็น gas base นะฮะน้ำมันยิ่งขึ้นเนี่ยเขายิ่งดีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจเนี่ยคือตัว
ค่ะ
เอส พี อาร์ ซี นะครับ เอสพี
ค่ะ
อาร์ ซี เนี่ย ต้องบอกว่ามีประเด็นที่น่าสนใจก็คือถ้าไปดูนะครับว่าหุ้นที่มีสถานะการ short คงค้างค่อนข้างเยอะเนี่ย นะฮะแล้วเป็นหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยตอนนี้ตัวที่นำมาเลยคือตัว เอส พี อาร์ ซี
ค่ะ
นะครับ เอส พี อาร์ ซี นี่มีการ short เอาไว้ค่อนข้างเยอะในหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฟื้นขึ้นมาก็จะมีแรงส่งนะในเรื่องของการ short covering กลับด้วยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแรกที่ผมมองว่าผลประกอบการน่าจะออกมาดีนะครับคือกลุ่มพลังงานและปิโตรเคมี
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่สองนะครับก็จะไปดูที่หุ้นในกลุ่มเกี่ยวข้องกับ tourism
ค่ะ
หรือการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยแรงส่งนะยังดีต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับไตรมาสที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวตัวหลักๆของกลุ่มอย่างตัวหุ้นในกลุ่มโรงแรมนะครับอย่างตัวเอราวัณนะครับตัวนี้ก็เราค่อนข้างชอบไตรมาสที่หนึ่งนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว เอส เอช อาร์ นะครับหรือสิงห์นะครับแล้วก็ตัวพิมพ์นิยมของกลุ่มไปเลยนะครับอย่างตัว
ค่ะ
เอ โอ ที นะฮะแล้วตัว เอ โอ ที เนี่ยมีประเด็นน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับก็คือยอดสถานะ
ค่ะ
short คงค้างของนักลงทุนเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว เอ โอ ที เองถ้ามีการปรับตัวขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ประกอบกับในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นตัวเลขค่อนข้างดีเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะมีแรงส่งจากการ short covering เหมือนกันนะครับแล้วก็ผลประกอบการน่าจะออกมาดีด้วยสำหรับตัว
ค่ะ
เอ โอ ที นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมก็คือกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มท่องเที่ยวนะกลุ่มแรกคือพลังงานปิโตรเคมีกลุ่มที่สองคือกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยกลุ่มที่สามนะครับที่ผมมองว่าผลประกอบการน่าจะออกมาดีเนี่ยก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มอาหารส่งออก
ค่ะ
นะฮะอาหารส่งออกแต่ว่าต้องเลือกนิดนึงนะฮะบังเอิญว่าอาหารส่งออกเนี่ยจะมีกลุ่มที่ไม่ค่อยดีแล้วก็ต้องบอกว่าอ่อนแออยู่เนี่ยก็คือหุ้นในกลุ่มที่อาจจะไปเชื่อมโยงกับ
ค่ะ
เนื้อหมูหรือสุกร นะครับเนื้อหมูไตรมาสที่หนึ่งยังอ่อนแอนะถือว่าลงมาเรียกว่าจะหลุด
ค่ะ
new low ด้วยนะครับในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นหุ้นที่มีรายได้เชื่อมโยงกับเนื้อหมูหรือสุกรเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะครับก็อาจจะไปโฟกัสนะครับหุ้นที่เชื่อมโยงกับในเรื่องของเนื้อไก่เป็นหลักอย่างตัว
ค่ะ ค่ะ
จี เอฟ พี ที นะครับซึ่งต้องบอกว่าราคาเนื้อไก่ไตรมาสที่หนึ่งออกมาค่อนข้างดีมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลประกอบการตอนนี้นะครับน่าจะออกมาในโทนที่ค่อนข้างดีมากแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าด้วยในไตรมาสที่หนึ่ง นะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ที ยู หรือไทยยูเนียนนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ผลประกอบการเนี่ยไตรมาสที่หนึ่งจะออกมาดีนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทก็อ่อนค่าด้วยก็น่าจะหนุน ในเรื่องในเรื่องของ sentiment ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสามกลุ่มหลักนะที่ผมมองว่าผลประกอบการน่าจะออกมาดีนะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะมองเป็นกลุ่มลำบากนะฮะก็ก็มีมีหุ้นอยู่ไม่กี่ตัวในกลุ่มนะครับก็คือตัวกลุ่ม packaging เนี่ยกลุ่ม packaging ไตรมาสหนึ่งกำไรน่าจะออกมาดีเช่นกันนะครับตอนนี้ตัวหลักของกลุ่มเลยก็คือตัว เอส ซี จี พี นะครับซึ่งนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยคาดการณ์นะเช้าวันนี้มีการออกผลวิเคราะห์ preview ก็คาดการณ์ว่ากำไรน่าจะโตทั้ง year on year และ Q on Q คือเห็นภาพของการฟื้นละ
ค่ะ
นะครับตัว เอส ซี จี พี นะครับก็อาจจะหนุนมาโดยในเรื่องของเศรษฐกิจจีนที่ฟื้นด้วยนะครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อกับ Money Today ค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวในแวดวงธนาคารกันบ้างนะคะ กับการประกาศธนาคารแห่งปีค่ะ ในการครองแชมป์ครั้งนี้นะคะ จัดโดยทางวารสารการเงินธนาคารค่ะ ประกาศให้ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ครองแชมป์ธนาคารแห่งปีค่ะ วารสารการเงินธนาคารฉบับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ประกาศผลการจัดอันดับธนาคารแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Bank of the Year สองพันยี่สิบสี่ โดยใช้ผลประกอบการของธนาคารพาณิชย์ สิบสอง แห่งในรอบปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก มาพิจารณาจัดอันดับค่ะ ปรากฏว่าธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ได้ครองแชมป์ธนาคารแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ สามารถโชว์ผลประกอบการที่โดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก โดยมีกำไรสุทธินะคะ สี่หมื่ มื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบแปดจุดสอง ล้านบาท และมีอัตรากำไรสุทธิ ยี่สิบหกจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สูงเป็นอันดับหนึ่งของระบบธนาคารพาณิชย์ และยังมีความแข็งแกร่งของฐานะทางการเงินค่ะ ธนาคารมีเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ บี ไอ เอส Ratio สูงถึง สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่แสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาท และในปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารไทยพาณิชย์ได้กำหนดแผนธุรกิจและเป้าหมายกลยุทธ์ เพื่อเป็นธนาคารที่ดียิ่งขึ้น หรือ To be a better bank นะคะ โดยมีความคาดหวังค่ะ จะเป็น Universal Digital Bank ที่เป็นอันดับหนึ่ง ด้านการบริหารความมั่งคั่ง และให้บริการที่เชื่อมถึงกันอย่างไร้รอยต่อในทุกช่องทางดังนี้ค่ะ วางกลยุทธ์ Digital Bank with Human Touch รู้จักลูกค้าผ่านข้อมูล รู้ใจลูกค้าผ่านความรู้สึก สร้างสมดุลของพอร์ตการให้สินเชื่อ และการบริหารอัตราผลตอบแทนที่ปรับด้วยความเสี่ยง ปรับแนวทางในการดำเนินธุรกิจการบริหารความมั่งคั่ง ปรับกระบวนการทำงานให้เป็นดิจิทัลอย่างครบวงจร และเพิ่มยอดขายผ่านช่องทางดิจิทัล และพัฒนาให้ก้าวไปสู่การเป็นธนาคารชั้นนำด้านความยั่งยืนค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นธนาคารที่มีความแข็งแกร่งในด้านผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมาอย่างโดดเด่นแล้วค่ะสำหรับทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ได้เป็น Bank of the Year สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะคะเอาไปติดตามกันต่อนะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่น่ายินดีเช่นเดียวกันค่ะ ล่าสุดนะคะเป็นทางด้านของผู้บริหารจากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ คุณสาระล่ำซำรับรางวัล ซี อี โอ Thailand Prime Awards คนแรกของการจัดมอบรางวัล พร้อมคว้ารางวัลพิเศษ Brand Maker Awards จากงาน สองพันยี่สิบสี่ Thailand Most Admired Brand คุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน รับรางวัลเกียรติยศแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ซี อี โอ Thailand Prime Awards จากนิตยสาร Brand Age สำหรับรางวัล สองพันยี่สิบสี่ ซี อี โอ Thailand Prime Awards ถือเป็นผู้รับรางวัลคนแรกและคนเดียวของการจัดมอบรางวัล สะท้อนถึงความเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลในการบริหารเมืองไทยประกันชีวิต และยังได้รับรางวัลพิเศษ Brand Maker Awards ผู้บริหารที่สามารถสร้างแบรนด์ที่นำพาเมืองไทยประกันชีวิต ให้ประสบความสำเร็จมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง สร้างความโดดเด่นมีความเป็นผู้นำตลาด และมุ่งสร้างสรรค์ในทุกมิติ ทั้งด้านผลิตภัณฑ์บริการและนวัตกรรม นอกจากนี้บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนยังคว้ารางวัล สองพันยี่สิบสี่ Thailand Most Admired Brand ปีนี้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปีที่เมืองไทยประกันชีวิต สามารถรักษาความเป็นที่หนึ่งจากผลสำรวจวิจัยในหมวดธนาคารและบริการทางการเงิน กลุ่มประกันชีวิตดิจิทัล หรือ InsurTech ได้อย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงความเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมที่พร้อมเดินหน้าส่งมอบความสุขและรอยยิ้ม ไปสู่กลุ่มเป้าหมายผ่านเทคโนโลยีมากมาย อาทิ เอ ไอ Machine Learning Automation ตลอดจนการนำ digital tool มาประยุกต์ใช้ในทุกกระบวนการทำงาน ทั้งด้านการขาย การพิจารณารับประกัน การพิจารณาสินไหม การให้บริการหลังการขายด้วยแอปพลิเคชัน เอ็ม ที แอล Click เป็นต้นค่ะ
ยินดีกับทางคุณสาระล่ำซำและเมืองไทยประกันชีวิตด้วยนะคะ เป็นอีกรางวัล เป็นอีกหนึ่งเวทีที่การันตีคุณภาพในการทำงานค่ะ
นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ วันพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ